นี่ทุกท่านช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันหน่อยได้ไหมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อๆไปนะ ถ้าเป็นไม่ได้ก็ช่วยกดแชร์ด้วยละเพื่อที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักช่องนี้ของผมกันอีกมากขึ้นนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่กด Subscribe จนมาถึงทุกวันนี้นะอ่ะสำหรับคนที่ยังไม่กด Subscribe เนี่ยก็ช่วยกันกดกันคนละทีหน่อยก็แล้วกันเนาะถือว่าเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันเนาะเอาละเราไปดูคลิปนี้กันได้เลย Well done. It's time to kill them. เอาใครดิ
ความ
จินจิผมไปด้วย
เมื่อกี้คุณลินมุดท่อ
ใช่เราต้องไปด้วยกัน
ใช่เหรอ
นะฮะ
เฮ้ยชินจิซ้อมไฟกัน
นี่ลินอยู่นี่
คุณลินหายไปไหนแล้ว
เฮ้ย
ไปนี่ไหน
ซัมโบเทส
แต่โบเทส
หน้าข้าหมดเลยหน้าข้าหมดเลยคนใกล้ตัวอยู่นี่เอง
ผมจะอยู่กับคุณโอมคุณโอมทำ quest มันมีอีกที่หนึ่งไม่มีคนทำเหรอ
ข้างล่างข้างล่าง
เกือบกดฆ่าแล้วกูจะเอาคุณไว้แหละชวนเล่นเกมผีบ่อยกะฆ่าผมเหรอ
ไว้มี quest สแกน
ผมก็มี quest สแกนเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้ผมอยู่ใน
มิสเตอร์ไวท์ตาย
ผมว่า
ตาย
ตายตรงไหน
ผมแน่นอนเมื่อกี้ผมได้ยินว่าคุณไว้มี quest สแกนอะไร
ไม่ผมอยู่กับชินจิ
ต่อหน้าต่อตา
ผมอยู่กับชินจิ
ผมเอา
ผมอยู่กับชินจิ
คุณ navin
เฮ้ยอ๋อเมื่อกี้ผมยืนเปลี่ยนอวตาร
ได้ว่าคนที่ชื่อว่า
ผมยืนเปลี่ยนอวตารอยู่หน้าสแกนอะ
เอ๊ะ
เขา innocent คนนั้นคนนี้ innocent เขายิงปืน
ผมก็มี quest ยิงปืนนะ
quest ยิงปืน
innocent 100% ครับ
ผมก็มีดูไหม
skip ไหมเพราะว่ายังไม่มีหลักฐาน
ผมยืนเปลี่ยนอวตารเสร็จใช่ไหมผมเดินเข้าไปอ่ะแล้วเจอศพคุณไว้อ่ะแล้วคือผมเห็นคุณมีผม
แวะดูเฉยๆแล้วผมก็ออก
ผมเห็นคุณคนนี้อยู่ต่อหน้าเนี่ยคุณคนนี้ที่อยู่ต่อหน้าผมอ่ะ
ไม่
เนี่ยที่เห็นอยู่ต่อหน้า
เขาก็ยืนอยู่หน้าคุณเขาไม่ได้ทำอะไรดิ
ไม่ได้ทำอะไรเหรอแต่ทำไมคุณไว้ตายนะครับผมเปลี่ยนอวตารเสร็จผมเดินเข้าไป
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
แล้วคือทำไมผมไม่เห็นศพคุณไว้สงสัยว่าผมไม่เห็นใครเดินออกมา งงมาก
skip ก่อนเนาะ skip ก่อนมันไม่มีหลักฐานมากเพียงพอ
ทุกเสียงโหวตย่อมเป็นการลงทัณฑ์
ผมจะไปฆ่าคุณไว้ได้ไงผมบอกแล้วผมไม่ฆ่าคุณไว้หรอก
ดูไหม
ขยันเอามาเล่นเกมผีบ่อยเหรอ กาผมมาฆ่า
แม่ตายแล้ว
หนุกจังเลยไอ้เกมนี้เนี่ย
เราต้องไปตัวติดกันคุณอา
โอเค จะทำไร ซ่อมไรไม่ได้เลย โอเคตรงนี้เคลียร์แล้ว
ไปแล้วคอผมมี
<coughs> ถ้าใครอีกดีนะ รีเตอร์เม็ดดาว <laughs> คือรอดักตรงนี้ดีไหมเนี่ย ฆ่าเสร็จมุดท่อ <coughs> กี่แท่งกี่แท่ง <laughs> มันได้เหรอวะ
ผมจะได้เอ้ยเมื่อกี้ผมเดินเข้าไปห้องไฟแล้วผมเจอศพในห้องไฟ ผมไม่รู้ว่าใครเป็นแต่ผมไม่เห็นอะไรเลย
อืม
ผมพูดให้คุณควีนได้
ทางเดิน ทางเดิน
เขาเป็นคน
หลังห้องเครื่องอ่ะ
ไม่รู้ว่าผมเติมน้ำมันอยู่
ไอ้แจ็คเจอศพที่ไหน
ทำ quest เก็บแบบ
เจอในห้องไฟฮะด้านในลึกเลย
ทำไม
มีคนตายสองคนรู้ไหมว่าคุณทีมพาเซลกับ
อะไรเหรอฮะ
คุณจับผิดหรือเปล่า
คุณแม่เป็นหรือเปล่า
ใช่คุณจับผิดผมว่า
ทำร้องเพลงอยู่อ่ะก็เราไม่เห็นเลยอ่ะ
ไม่เชื่อคุณเลย
แม่งคือคนสงสัย
หรือคุณอาจจะฆ่าแล้วคุณก็หมกไว้ในนั้น
เก่งเกินละ
ไม่เห็นอ่ะ
ยืนอยู่ ตรงนี้ทั้งเกม ใช่เหรอคุณลินผมเห็นคุณลินเดินเดินนี่ อย่าบอกทำ quest อ๋อเดี๋ยวจะบอกว่าทำ quest เสร็จหมดแล้ว
ไม่อันนี้นั่นเราพูดไม่ได้เพราะไปทำ quest ด้วยกันมา
อ๋อโอเค
ใช่เราพูดได้ไปทำ quest ด้วยกันมาอยู่
รอบนี้ผมไม่ได้ อยู่ใน
คุณไอแซคอาจจะเป็นหรือเปล่า
รู้อ่ะจะเจอศพ
ผมเป็นผมว่าฆ่าคุณไปแล้วสิ
เรามีความ
แต่ผมก็เห็น
ก็ผมอยู่กับคุณโซตลอดแล้วคุณจะฆ่าผม
ไอแซคเดินผ่านผมช่วงหนึ่งนะ
ผมอาจจะฆ่า
สองคนเนี้ย
คุณ
ตอนเติมน้ำมัน
ตัวว่าจูจูไว้
แล้วอันเนี้ยอยู่ด้วยกันส่วน
เอ้าผมก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่แล้วพูดกันเอง
ที่เหลือไม่เห็น
เสียงเดียวก็ได้
ตายสองคนนะตายสองคนต้อง double kill สิ
มันก็เป็นไปได้
เอ
อืม
มันก็เป็นไปได้หมดแหละทุกคนอาจจะเป็นคนร้าย
คนควีนผมพูดไม่ได้เพราะยิงปิ้วๆแล้ว
ไม่เพราะเราไปเป็นคู่ไงแล้วรอบนี้เขาตายสองคนนะสังเกตดี
ยิงปิ้วๆแล้วครับ
นั่นน่ะสินี่มัน double kill นะ
ใช่
ปิ้วๆแล้วนะผมยิงปิ้ว
หรือว่าจะเป็น
เอาง่ายทุกคน
หลักฐานว่า
คุณโซที่เป็น
ปิ้วๆแล้ว
ไปแล้ว
อ้าว
อ้าว
ตายเฉย
เพราะตอนมีโปสเตอร์ด้วยเรียบร้อย
กูต้องให้ฆ่านักสืบอะกูต้องรีบฆ่านักสืบอะกูรู้
เอ๊ะเมื่อกี้ใครไปกับคุณไอแซคนะ
ใช่ด้วยใช่ด้วย
เมื่อกี้ใครไปกับคุณไอแซคนะ
ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี
รอต่ออยู่ครับ อ้าว
เหี้ยกูจะฆ่ายังไงวะเนี่ย <laughs> มันฆ่ายากอะ ไปเลยแล้วกัน
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
เดินผ่านฆ่าที
มีคนตาย
โมลีไม่ใช่เอาโมลีไม่ใช่ ป้าป้ากับอีกคนหนึ่งก็ติดกัน แต่ไม่น่าใช่หรอกคนตายแค่คนเดียว
ใช่มันแต่มันเหลือ
และสองคนนี้เขาก็ทำ quest ด้วยกันอยู่
เจอศพตรงไหนครับ
กับโจสกี
ไปเจอ ไอ้ตรงที่ห้องทิ้งขยะใช่ปะแล้วก็เดินผ่านห้องเครื่องไปแล้วก็
เย้ยมันเล่นยากอะกูเหลือกูคนเดียว
แป๊บนึงนะผมถามหน่อยที่อยู่ห้อง reactor ตอนนั้นมีใครเดินลงข้างล่าง ผมเจอคนเนี้ย
ไม่ได้ว่ะ
วิ่งสวนมาจากทางนั้น
เนี่ยนี่ก็ว่าน่าจะใช่แหละคนเนี้ยเพราะว่าเข้าข้างไอ้เด็กอะ
เฮ้ยใช่อะผมไปทำ quest ผมอยู่ผมเดินข้างมันเพราะผมไม่นี่ปุ๊บมันอะเราไม่รู้ว่ามันเป็นอะ
แต่เดิน แต่
คือทะลุลอย
จะฟัก
อ๋อ
อ่ะไม่เป็นไรค่ะลืมก่อนฉันบ้านคุณน่าจะเป็นนะโอปอ
เอ้ยใช่
โอปอคะ
ไม่ใช่ผมนั่งทำ quest อยู่อะเหลืออยู่ quest
มัน
สอง quest
เหลือคน
แต่ผมเห็นคุณมาจากใต้ที่ศพอยู่นะ
ไม่นี่คนนี้เขาอยู่ด้วยกันนี่คนนี้อยู่ด้วยกันเขามาดูฉันทำ quest ตกใจอยู่
ผมเห็นตอนแรกโอปอเข้ามาแล้วหยุดไปแป๊บหนึ่งอะตอนอยู่กับซีจีในห้องเครื่องยนต์นี้
Among Us ไอ้เหี้ยจับพิรุธก็ได้นักสืบเยอะจิบหายเลย
แป๊บหนึ่งอะก็เลยแบบ
คุณ navin ไม่ให้สัญญาณผมเลยตอนฆ่าคุณไว้อ่ะ ผมก็เลย
เก่งมากครับ ยอดเยี่ยม
ไม่มีสัจจะในหมู่โจรอ่ะ
คือตอนจะฆ่าใครคุณ navin ไม่บอกสัญญาณผมเลยผมเป็นคนรับคอนะเนี่ย
กูฆ่าคนก่อน
ตรงนั้นไอ้ตรงทางเดินหลังห้องเครื่องตรงนั้นนี่มุมอร่อย
นักสืบเยอะซะด้วย
ผมตั้งแต่ตอนไหน งงมาก
ตายกันทั้งสองคนนะคุณรู้ไหม
อ๋อผมเข้าใจละคุณ navin
เดินผ่าน
ฉลาม
เดินผ่านแตะไหลตายเลย
ตรงห้องไฟอ่ะมุม
นี่เรื่อง เป็นไอ้คนดี
ฆ่าเขาก่อนเลยดีไหมเขาจะได้กลับไปหาตัวไว
แม่ง
นั่นน่ะสิ
มาถึงมันก็ล่อไฟดับเลยอะ
คุณแม่
เยี่ยม
รัติการ
เฮ้ยเฮ้ยบวยเจองเลย
ๆมีอะไรอยากเล่นอยากเล่นอ่ะ
เฮ้ยโอ้ยอย่ามาจ้วงกันอย่างนี้นะ
จินจิแทงเลยไอ้มุดท่อเลยจินจิมุดเลยมุดเลยจินจิมุดเลย
ชินจิมุดท่อ
มุดท่อเลยมุดท่อเลย
ได้
ชินจิจะมุดท่อ
ไปด้วยกัน
มุดท่อเลย
ชินจิมุดท่อ
ไม่มีใครมุดท่อ
ชินจิจะมุดท่อ
เด็ก objective ผ่านตรงนี้โอเคไม่มีอะไรต้องซ่อม
วาง
จี้สุดจี้สุด ฟักที่นี่
ฟังตก
เติมน้ำมัน เวลาคอขาดบาดตายนั่งเติมน้ำมัน โอเคโหลดไฟ ตัวเช็ดกำแพงเลยไม่โดนฆ่านะเอ้ยโย
อย่ามาจ้วงกันอย่างนี้นะ
โอเค
เฮ้ย
วิธีเด็กต่อไป
มัน ไม่ได้ดูปุ่มของ VR มาด้วย
กูว่าแล้วไอสัตว์ <laughs> อีเปรตเอ้ย เล่นน้อยคอยนานจริง เฮ้ย โอเคกูมีเพื่อนละ <laughs> โอเคเริ่มทยอยมา
กูเป็นคนดีนะมาดูเราทำ quest กันเถอะสรุปไม่เป็นเบอร์
เฮ้ยนักสืบแม่งหันปืนยิงผู้บริสุทธิ์แล้ว <laughs> โจเซนแม่ง อะไรปืนยิงคนแล้ว เอาเรียบร้อย
โจเซนโดนแล้วแกต้องโดนฉันบอกกับแก
ยินดีต้อนรับสู่โลกหลังความตายอะแม่สาวยอดนักสืบ
ฉันอุตส่าห์เชื่อใจไอ้แก แล้วใครก็ปาดคอฉันคนปาดคอไอ้เรารู้ว่าใครเป็นคนปาด
นักสืบหันปืนยิงแล้ว
เราก็นั่งอยู่เฉย
เรียบร้อย quest เสร็จ
ชนะ โทลี่
ใครเป็นอ่ะอย่าให้รู้นะ
กูโดนคิรี่ฆ่า
โทรี่เป็น
กูไม่โดนคิรี่ฆ่าแค่นั้นแหละ ไอ้เปรตเอ้ย ฉันจะจำสิ่งที่แกทำไว้ ไอ้เปรต จำไว้
เหี้ยคนเดียว
ฉันจะฆ่าแกฉันเป็น
ความเป็นคนดี
ขออีกสอง เฮ้ย โอเคทำ quest ให้เสร็จแล้วก็รีบไปเกาะกลุ่มกับชาวบ้านจ้ะ คนที่กูเชื่อใจได้คงเป็น furry สองตัวนั้น โอเค รีบ quest ให้ว่องเลย โอเค speedrun quest ด่วนๆด่วนๆอยู่ต้องรีบไปเกาะกลุ่มกับชาวบ้าน เดี๋ยวนี้ แยกเดี่ยวกูตะ Shut the hell up bro อันนี้โอเค เอา โอ้ จี้สัตว์ใครเล่นน้อยคอยนานอีกแล้ว
เล่นแย้ว
กูโดนใครฆ่าอีกอะโอ้กูโดนคุณลิน
กูโดนคุณลิน
ใช่ป่ะกูโดนไม่รู้ว่าโดนใครฆ่า <laughs> โทรี่เหรอหรือโจเซน
โดนคุณลิน
สักคนหนึ่ง
ใช่แต่ผมโดนคุณลินแน่นอนเพราะผมเดินสวนคุณลินแล้วผมตายเลย
<laughs> ก็เลยอย่างน้อยคอยนานอีกแล้ว